เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะขยันเป็นพิเศษนะคะ คุณจะขยันนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ ช่วงนี้จะมีช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ จะมีช่องทางใหม่ ๆ ในการหาเงิน วันนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ คุณมีโอกาสได้ไปร่วมบุญ ร่วมทำบุญ ร่วมทำพิธีต่างๆนะคะ ร่วมทำพิธีนะคะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองและก็คนในบ้านนะคะ หลายๆ คนมีเกณฑ์ได้ผ่าตัดนะคะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการทหารตำรวจหรือสถาบันการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะระวังในเรื่องของสัญญิงสัญญาหรือเอกสารต่างๆนะคะ ยิ่งขยันยิ่งจะได้เงินนะคะในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์กับคนรอบตัวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะคือทะเบียนรถเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 821 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ